ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการศิลปะคาบเชือกอีกแล้วครับผม วันนี้มีหัวโขนพิเศษพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือศีรษะพระพิราพทรงเครื่องหน้าทองนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นศีรษะที่ครูจอมเนี่ยทำขึ้นเป็นพิเศษอีกแล้วครับนะครับ เนื่องจากว่าผู้สั่งทำนั้นมีความศรัทธาในองค์พระพิราพนะครับ องค์พระพิราพเนี่ยหรือศีรษะโขนพระพิราพเนี่ยปกติเนี่ยเราจะทำอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 ก็คือเป็นศีรษะโล้น แบบที่ 2 ก็คือเป็นพระพิราพทรงเครื่องแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าทองเนี่ยก็จะเป็นพิเศษขึ้นไปอีกสำหรับคนที่มีความศรัทธาและบูชาในองค์พระพิราพ พระพิราพเนี่ยถือว่าเป็นบรมครูนะครับทางด้านนาฏศิลป์ด้วยมีท่ารำนะครับเป็นนาฏศิลป์ตัวยักษ์ที่มีหน้าพาทย์เพลงชั้นสูง เรียกว่าตระพระพิราพนะครับ และอีกความเชื่อหนึ่งนะครับกล่าวถึงว่านะครับพระพิราพเนี่ยคือปางหนึ่งนะครับของพระไพรปางพระไพรวะนะครับหรือพระอิศวรนะครับ พระพิราพเนี่ยนะครับเป็นพญาอสูรผู้มีอิทธิฤทธิ์มากบันดาลโชคลาภนะครับสำหรับผู้ที่บูชาและที่สำคัญคือท่านยังขจัดโพยภัยโดยเฉพาะเรื่องสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ ด้วยลักษณะของพระพิราพนะครับจะเป็นมงกุฎยอดเดือนหนนะครับ ปากเสยะตาจระเข้นะครับเหมือนอย่างเช่นในรูปนี้เลยนะครับอย่างศีรษะนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่สั่งทำเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่นะครับศรัทธาในพระพิราพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านนาฏศิลป์ก็ดี หรือผู้ที่ต้องการความสำเร็จโชคลาภและต้องการเรื่องของการป้องกันพยันตรายนะครับ องค์พระพิราพเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยนะครับ ที่ทุกๆคนเนี่ยควรจะต้องมีไว้นะครับบูชานะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับฝากศีรษะพระพิราพด้วยนะครับ หัวโขนครูจอมเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ